ไปตำหลวงพระบางกันค่ะ เมื่อวานนะคะกินแล้วติดใจค่ะ วันนี้ก็จะตำอีกหนึ่งวันนะคะตำหลวงพระบางค่ะนี่นะคะ เส้นมะละกอของเราเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหนึ่งจานค่ะ น้ำตาล ปี๊บนะคะ กะปินะคะ ไม่มีน้ำปูนะคะป้าเล็กใช้กะปิแทนแล้วก็น้ำ ปลาร้าค่ะ มะกอกมะนาว มะเขือเทศนะคะไม่ได้ใส่น้ำมะขามเนาะ เราก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะในครกนะคะก็ จะมีพริกกับกระเทียมนะคะซึ่งตำเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะป้าเล็กก็จะปรุงด้วยน้ำตาลเนาะ นี่นะคะ แล้วก็กะปิค่ะ กะปินะคะก็จะเป็นกะปิอย่างดีนะคะที่ป้าเล็กซื้อมาเนาะ จากงานโอท็อปนะคะหอมมากๆ น้ำปลาร้านะคะ บี้ให้กะปิเขาแหลกก่อนนะคะ ป้าเล็กก็บี้จนเขาละลายนะคะนี่เนาะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะละเอียดแล้วละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็จะใส่ มะกอก เหมือนตำส้มตำเราทั่วไปเลยค่ะถ้าใครเคยตำส้มตำกินก็จะรู้นะว่าจะใส่อะไรบ้างค่ะหรือว่าถ้าใครมีน้ำปูเนาะก็ใส่น้ำปูนะคะแต่ป้าเล็กไม่มีก็เลยใช้กะปิแทนค่ะ มะนาวลูกเล็กนะคะก็จะใส่เยอะนิดนึง น้ำเขาน้อยด้วยค่ะเนี่ย ป้าเล็กขอเพิ่มเค็มอีกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาไปค่ะ โอเค ได้ที่แล้ว มะละกอที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะตำหลวงพระบางของป้าเล็กค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยเม็ดกระถินนะคะ